อ่ะอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ่ายวิดีโอความคมชัดนะระดับ แปด เค นะให้ชมกัน อันนี้ด้านหน้านะดูคราบแคลไซต์ขึ้น นะ องค์นี้น่าจะลงรักปิดทองมา หรือลงรักน้ำเกลี้ยงนะประมาณนี้แต่พระมาแบบ ล้างมาแล้วแตกลายงาทั้งองค์เลย นะ ดูทุกคนเห็นไหม เดี๋ยว เนี่ย มันจะมีร่อง เศษไม้อยู่ นี่ ตรงนี้เลย ชัดไหม คือองค์เนี้ยแบบสุดๆเลยแบบส่อง มันมาก อ่ะดูด้านหลัง เป็นสังขยาเลย นี่ชัดข้างหลังชัดเจนเลยรักน้ำเกลี้ยงนะ นะดูข้างดูข้าง นี่ แล้วมีสององค์นะเดี๋ยวผมจะถ่ายอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ดูเม็ดนี้ดิ นี่ ทุกคน ผมผมถ่ายแบบบ้านๆนะคือแบบถอดแกะออกจากเลี่ยมแล้วก็เอามาถ่ายให้ดู ดูเม็ดนี่เม็ดซุ้มกอนี่ อือหือ สุดๆนะ ไม่ได้ลงกล้อง สิบเอ็ก นะอันนี้ให้ ให้ดู สุดยอด